เราจอดรถตรงด้านหน้านะครับ หลังจากที่ขี่เข้ามาเสียด่านจ่ายตังค์ ก็มาจุดนี้ที่จะเดินเข้าน้ำตก ห้ามเอารถเข้า
ครับผมขออนุญาตนะพี่ถ้าขึ้นข้างบนให้ลงมาถึงนี่ก่อนบ่าย 3 โมงนะครับ
ครับ อันนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆครับ
เที่ยงกว่าๆโอเค อาจจะได้ขึ้นไม่ไกลแล้วครับ แค่เดินไปแค่นี้แหละ
ให้ลงมาถึงบ่ายก่อนบ่าย 3นะครับเพราะขึ้นบ่าย
โอเค
3ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเดินผ่านจากจุดนี้ไปแล้วขึ้นไปที่สูงนะครับ ต้องลงมาผ่านจุดนี้ ก่อนบ่าย 3ซูมเอา zoom in หน่อยดิ ที่350 เมตร จุดพักใจต้นไม้มงคล
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ทันบ่าย 3เขาบอกบ่าย 3ต้องลงมาถึงจุดนี้นะครับ
ครับ
<laughs>
เราคงไม่ไปถึงชั้นสาม
เออนี่ไปพระเจ้าห้าพระองค์
ไปจุดพักใจเลย เจ้าครับองค์
โอเคจัดไป
350 เมตร
ดูเส้นทางกันนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้เราจะเล่นบทเหนื่อยแกล้งเหนื่อย เข้ากล้องอีกแล้ว
จริงๆนี่แหละ
เมื่อกี้ก็แกล้งเหนื่อยไปช็อตนึงแล้วตรงไอ้ เขาช่องลม
เรียกอะไรเรียกน้ำย่อยก่อน
เรียกน้ำย่อยก่อนจะได้กินได้อิ่มๆเอ้ยได้อร่อยใช่ไหม
เปล่าอะพอเหนื่อยจะจัดกินเลย
อ้วก <laughs> ไปกินแล้วอ้วก
เราค่อย
ร้าน
ซอยห่าน
ไว้ห่า
350 เมตรอ่ะสภาพเส้นทางก็หินลอยอย่างนี้
150 เมตร เหมือน3 กิโลเนี่ยเราคอยดู
นี่เส้นทางพอเอารถวิบากไปป่ะเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยนะอย่างนี้ไม่หมูนะเนี่ย
ไม่หมูสิ
รากไม้ไง
มันไปติดรากไม้เฉย
อ๋อ
รากไม้มันลื่น
พอตะกุยแล้วก็หลุดลื่นปืดใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ หลังก็ชวนก้าวไปวิบากนะ
โอ้ย อยากไปอยู่
ลองเอารถเลไปลอง
รถเลนวิ่งได้อยู่เหรอ
แรงนะ
เห็นมันวิ่งเครื่องพังเห็นบ่นอยู่
มีเห็ดด้วยเนี่ย
ไปเก็บเห็ดไปกิน <laughs> เจอเห็ดเมา
นั่นไหนจุดประสงค์เลยครับเนี่ย
ให้มันเมาซะ ปฏิโท
เมาหลับไม่กลัวกลัวเมาแล้วพูดเยอะ ตายเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆถึงอีกทีตอนนี้เริ่มจะแกล้งเหนื่อยแล้วไม่อยากเข้ากล้อง
สเกลให้มันชัดๆอ่ะ
อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุด ที่350เนาะเมื่อกี้ที่ตามป้ายที่บอกอะ
ใช่
350ไออะไรนะ พระเจ้าห้าพระองค์ต้นไม้ศรัทธา
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์ ความใหญ่ หนูกับพี่วัดขอไปเทียบสเกลนิดนึง
โอ้โห
อันนี้เป็นคลิป อันนี้เป็นคลิป ดู ตัวคนยังก็หมด ใหญ่มาก
อันนี้อะไรนะ สิบผมออกยังไม่ได้
<laughs> 10 คนโอบยังไม่ถึงมั้ง คือตัวปีกลากมันใหญ่เนาะ ลำต้นก็ใหญ่ลำต้นก็น่าจะประมาณ5 คนได้ละ ขึ้นไปหน่อยเนี่ย5 คนโอบ อ่ะขอดูแหมเมื่อกี้พี่วัดให้ความรู้
นี่ห้าพระองค์
อ่ะขอดูหน่อยซิ5 พระองค์ของพี่วัดนี่
นี่จะเป็นนี่องค์หนึ่งองค์
อ๋อมันเป็นรูปโค้งๆรับกันเหมือนเอา องค์พระมาแปะไว้รวมกันนะ
ใช่หนึ่งสององค์สององค์สามองค์ใช่ไหมสี่ห้า ห้าพระองค์เนี่ย
นี่ไม่รู้นะเนี่ย ไม่ได้คิดเองใช่ไหม
ไม่คิดเองเอาจริง
<laughs> ผมไม่รู้หรอกว่าไอ้5 พระองค์ของพี่วัดว่าคือ5 พระองค์อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ห้าพระองค์นี้
เหมือนพระห้าองค์มาอยู่แปะรวมกัน
มันเป็นคล้ายๆงบน้ำอ้อยอ่ะ เนี่ย
รับกันเนาะ
นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ถ้าองค์สวยๆอ่ะแบบถ้าสวยๆอย่างเงี้ยไหมเนี่ยหนึ่งองค์ใช่ไหม
จะเห็นเป็นนี่เลย
สององค์เนี่ยสามสี่ห้าเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสวยๆอ่ะเดี๋ยวดู
คือรูป
เปิดในโทรศัพท์ไม่มี
ไม่มี <laughs> สัญญาณ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่ได้ ตัดการสื่อสารจากคนที่บ้านนะ คือเข้ามาไม่มีสัญญาณจริงที่น้ำตกไอ้เขาสอยดาวนี่ เมื่อกี้ก็จะส่งรูปรายงานไปแล้วว่าถึงนี่แล้วนะเดี๋ยวเป็นห่วง
ส่วนนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้
โอเคเราจะไปหาจุดน้ำตกและขอรูปน้ำตกสัก 2-3 รูป ไปกันครับไปต่อ เห็นไหมเสียงใสไม่ได้เหนื่อย โธ่ มาถึงทางลงน้ำตกจุดแรก ค่อนข้างจะ นิดหน่อยนิดหน่อย พอจะหามุมได้หรอก
ไป
ไป ฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย เถาวัลย์เกี่ยวขา
เดี๋ยว
มีหนามด้วย อ่ะจอดลงมาก่อน
ลูกก็
เออ โอเค พอ จะได้บรรยากาศน้ำตก ล้างลูกเมื่อกี้เหรอ
อันนี้ยังไม่แก่ไง
อืม
แล้วลูกที่ผม